สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนบูชยางคอพวงมาลัยกันนะครับ ก็เป็นรถ รถไถคูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ซึ่งรุ่น L สี่ห้า L สี่เจ็ด แล้วก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด น่าจะใช้วิธีการที่เหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไหล่นะครับ ราคาประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะครับ เป็นของเทียบครับงาน ซี อาร์ อาร์ นะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้ครับ เป็นลูกยางนะครับ สำหรับ สำหรับขั้นตอนการถอดนะครับ เราก็ต้องแงะขวาปิดน็อตยึดพวงมาลัยออกมาก่อนนะครับ ก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ออกมาแล้ว แล้วก็ถ้ามันสกปรกเยอะๆก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันพวกอเนกประสงค์พวกโซเน็ก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ฉีดเพื่อให้มัน เอ่อ ถอดออกง่ายนะครับ คลายเกลียว แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ บล็อกเบอร์สิบเจ็ด ขันออกได้เลยนะครับ เบอร์สิบเจ็ด อันนี้เข้า ออก ขันออกนะครับ สำหรับบางคันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคันก็จะแน่นมาก บางคันก็ไม่ค่อยแน่นนะครับ ถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวเมียออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีแหวนสปริงรองอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ให้เอาแหวนสปริงเอาออกมาด้วยนะครับ ออกมาแล้ว แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียที่ถอดออกมาตัวเดิมนะครับ หมุนใส่กลับเข้าไปตามเกลียวนะครับ โดยที่ใส่ไม่ต้องไปสุดเกลียวนะครับ ใส่ลงไปสักสองรอบเกลียวนะครับ ให้เป็นตัวแกนตัวผู้ตัวนี้โผล่มาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็หาเหล็กส่งนะครับ เป็นเหล็ก ที่ที่มันตรงกลางเป็นรูกลวงนะครับ พวกเหล็กแป๊บประปาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ว่าให้มันตอกให้โดนเฉพาะตัวเมียนะครับ ให้โดนเฉพาะขอบนอกของน็อตตัวเมียนะครับ ผมก็ใช้เป็นบล็อกหัวเทียนนะครับ แล้วก็ถอยออกไปหน่อยก็ได้เมื่อกี้กดกัน ศูนย์จุดห้า โอเค แล้วก็ใช้หัวเข่านะครับ ดันไว้แบบนี้นะครับ ดันใต้พวงมาลัยแล้วก็วางแบบนี้นะครับ นี่ให้ขอบนี้ชนกับขอบนอกของตัวเมียนะครับ ขอบด้านบนของน็อตตัวเมียแล้วก็เคาะลงไปนะครับ หลุดแล้ว ตรงจุดนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเคาะไม่ดีตัว G rotor พวงมาลัยมันจะเสียหายได้นะครับ ผมก็ ทำอยู่พักหนึ่งนะครับ กว่าจะ รู้เคล็ดลับมัน นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้ของผมก็ร่องเฟืองก็เริ่มสึกแล้วนะครับ นี่นะครับ แกนพวงมาลัย นี่ก็คือบูช นี่นะครับบูชตัวยางดำๆตัวนี้ครับคือมันหลวมนะครับ มันเสียดสีบ่อย และทำให้แกนพวงมาลัยมันโยกได้นี่นะครับตามรูป แกะไม่ออก อืมออกมาแล้ว ตัวเก่านะครับ มันสึก รูด้านในคือมันเสียดสีบ่อย ตัวใหม่ นี่นะครับ เนี่ยรูต่างกันเลยนะครับ ความ ขนาดของรูตรงกลาง ก่อนเราจะเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ จาระบีนะครับ ทาชโลมรอบๆนะครับ เพื่อให้ป้องกันการสึกหรอนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับ ชโลม รอบๆ น้ำเลอะ ด้านในด้วยดีกว่า ประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไป โอ้ของใหม่แน่น เอาหายัด สำหรับการใส่บูทนะครับ มันจะของใหม่มันจะแน่นนะครับ ก็พอเราใส่ไปแล้วก็ใช้ เอ่อเอาพวงมาลัยใส่กลับลงไปนะครับ แล้วก็ กดตอกลงไปนะครับ ลงไหม ครับเสร็จแล้วก็ใส่แหวนสปริงตัวเดิมกลับลงไปนะครับ ก็น็อต เบอร์สิบเจ็ด ตัวเมียเบอร์สิบเจ็ด ขันให้แน่น นี่ ฝาปิด โอเค เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ <coughs> โอเคครับ รบกวนกดติดตามกดถูกใจช่องของขวัญแฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว